หนึ่งวันของไวท์กับบูธ OCM Creator Hub ครับ วันนี้ก็มาทดลองไลฟ์สดผ่าน TikTok Live OCM Creator Hub ซึ่งก็มีน้องๆ OCM หกแปด มาร่วมสนุกกันเยอะมากๆเลย ซึ่งแต่ละคนแต่ละกลุ่มเนี่ย ไม่มีใครยอมใครกันเลยล่ะครับบูธ OCM Creator Hub จากสาขาการออกแบบสื่อสารออนไลน์คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุม ได้จำลองสตูดิโอเล็กๆ เพื่อให้บุคคลที่สนใจการเป็น content creator ได้มาสวมบทบาททดลองทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังครับ โดยทุกคนสามารถงัด skill ความเป็นตัวตนของตัวเองทั้งการพูดที่สามารถเกิดการเล่าเรื่องได้ ทั้งการใช้ท่าทาง เพื่อให้คนที่เขาดูเราเกิดความเข้าใจและสื่อสารได้ชัดเจน หรือใครอยากลองขายของเราก็มีของให้ทุกคนได้ทดลองขายกันนะครับ โดยหากใครสนใจยังเหลืออีก สอง วันสุดท้ายนะครับ ก็สามารถมาสวมบทบาทการเป็น content creator ได้ที่งาน Sustainability Expo เอ็กซ์ เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึง สองทุ่ม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ